ตินติน เป็นอะไร ร้องทำไมลูก กินข้าวไม่อิ่มเหรอ ฮะ เป็นอะไร ฮะ ไหนบอกแม่สิเป็นอะไรครับ หืม ฮะ เป็นอะไรครับ วะ วะอะไร ฮะ วะอะไร วะเอ๊ะเอ๊ะ เขาเลิกคิดแล้วลูก วะเอ๊ะเอ๊ะอะ โอ้ย สำรวจพื้นที่นอนใหม่เหรอ หืม หืม ทำอะไรอ่ะ ดมอะไร ดมอะไรอ่ะ กินอะไร ชิมอะไร ดมขี้ฝุ่น โอ้ย ดมขี้ฝุ่น แล้วชิมอะไรอ่ะ ชิมขี้ฝุ่น มันกินได้เหรอลูก ฮะ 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 อืม อ่ะ ดมเข้าไป ดมเข้าไป อ่ะ ไอ้กินขี้ฝุ่นนะ ไม่หนูกินขี้ฝุ่นนะลูก อืม อ่ะ ซุกไซ ซุกไซมีความสุขเหรอ ฮะ ซุกไซมีความสุข อืม เฮ้ย ทำอะไรอ่ะลูก ฮะ ดมขี้ฝุ่นเหรอ กินขี้ฝุ่นด้วย อืม กินไปกินมา กินข้าวหรือยัง หืม ตินตินครับ กินข้าวหรือยัง ฮะ อืม เล่นคนเดียว พี่ตุ่นไปไหนอ่ะ ไม่รู้ เล่นคนเดียว อืม